นะครับ ประมาณ 2 เกือบ 3 ทุ่มนะครับ เพิ่นเขียนมาทางเฟซ คือน้องเพิ่นได้เขียนมาลาตั้งแต่ยามคืนช่วง 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ 2 ทุ่มกว่าที่เพิ่นเขียนมาลาว่า หนูขอแบบว่าบ่ได้เป็นสมาชิกสาวน้อย ลาออกจากสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ประมาณ 2 เกือบ 3 ทุ่มนะครับ เพิ่นเขียนมาทางเฟซนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ ผมว่าเบอร์โทรนี่ผมบ่ได้เล่นนะครับ ผมบ่ได้ว่ามันวางไว้อยู่ในรถนะครับ เพราะว่าผมจะอยู่กับเฟซตลอดนะครับ แต่เจ้าภาพส่วนมาก เจ้าภาพหรือเจ้าการต่างๆ นี่ฉันโทรก็คือส่วนมากสิให้เบอร์ไปทางสอนุชนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่น้องครับ มื้อวันที่ 18 อยู่อำเภอโคกโพธิ์ชัย พ่อกับแม่เพิ่นเข้ามา กับเพิ่นเข้ามา ก็คุยกันอยู่เด้ อีหล่า อ้ายเป็นห่วงเด้ อ้ายยังฮักน้องอยู่คือเก่าเด้ บ่ได้มีหยังแม่น เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังที่สิมาวาย เพราะเฮามีแต่คิดดี มีแต่สร้างคนไหม แต่เราไม่รู้ว่าน้องเขาคิดอะไรยังไง สันโตบ่ไหวอีหลี โตต้องอยู่จบฤดูกาลก่อนน้องหล่า อยู่ให้จบฤดูกาลก่อนนะครับ เฮากับพี่ยงยุทธนี่ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสันโตอยู่บ่จบ สิเกิดอิหยังขึ้น เพราะว่าคือย่านเอฟซีเพิ่นสาปส่ง มันบ่ถูกต้อง มันเป็นตัวอย่างบ่ดีแก่วงการ ต้องอยู่ให้จบฤดูกาลก่อน อยู่ให้จบฤดูกาลก่อน แล้วน้องจบฤดูกาลก็จั่งว่ากัน อายุก็จนว่าเผลอๆ บอสก็บ่เป็นคนได้ใจไม่ใส่ละกรรม อันนั้นก็จั่งว่ากันไปในส่วนของสัญญา แต่สันลงตอนนี้นี่ อ้ายปกป้องตัวบ่ปกป้องเฮ็ดจั่งใด มันสิปกป้องอยู่ แต่ว่าสิปกป้องเฮ็ดจั่งใด เราจะปกป้องอยู่ แต่ว่าปกป้องได้หรือไม่ มันปกป้องบ่ได้เด้ เพราะว่าความไม่ถูกก็คือความบ่ถูก ความผิดก็ว่ากันไปตามผิด ยิ่งลงกลางเทอม ยิ่งมีใบสัญญาอยู่จั่งซี้ คือขอร้องให้นางนี่เฮ็ดให้ปิดฤดูกาลก่อน มันยังเห็นภาพออกมาสวย แนะนำจนฮอดพุ้นเด้ครับ พ่อกับแม่เพิ่นนี่มีสิสิงตาน้อยใส่ผม บอส บอส เว้า บอส บอส พ่อกับแม่นี่ดีเด้ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับน้อง พ่อกับแม่จนโทรมาคุยกับป้ามดหรือคุยกับพี่ยุทธ มื้อน้องเขียนมาว่า พ่อจนว่านะครับ ฉันมาลำแทนได้ไหม มาลำแทนพุ้นแหล้ว พ่อกับแม่เพิ่นก็เข้าใจอยู่เด้ถือว่าพ่อกับแม่ก็ถือว่าเป็นกลางอยู่ครับแต่ว่าสุดวิสัยก็เข้าใจอยู่ความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะลูกนะครับก็แล้วแต่แนวเพิ่นว่าก็แนวพ่อบ่ค่อยฮู้นำปานใดก็แล้วแต่ลูกของการตัดสินใจของลูกนี่แหละครับก็เลยว่าแล้วสุดท้ายแล้วแต่การตัดสินใจของน้องถามว่าพี่วงสามารถไปต่อมาวงก็ต้องไปต่ออยู่แล้วแม่นตู่บ่อยู่ก้อยไม่อยู่วงก็ต้องเดินหน้าหรืออ้ายก็ต้องหานางเอกมาคือเก่าแต่ว่าก้อยล่ะการที่ลงตรงนี้คือมันไม่ถูกต้องไหมครับมันเป็นวิธีการไม่ถูกต้องเอาตรงๆว่าผมธรรมดามากกับการไปการมาของศิลปินแต่ว่าผมมาติดใจตรงที่ว่าลงตอนนี้มันไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีการมันธรรมเนียมครรลองประเพณีวัฒนธรรมของศิลปินที่ใส่เข้ามาการทำงานบนเวทีหมอลำบ่ว่าสิเป็นศิลปินนอกเหนือจากก้อยหรืออยู่วงอื่นก็ตามแต่ครับคณะอื่นก็ช่างในฐานะที่เรานี่เข้ามาเป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารนี่ครับปีหนึ่งลงทุนบ่แม่นน้อยล้านเด้ครับหลัก10 ล้านอัพนะครับลงทุนเยอะนะครับความสูญเสียมันเกิดครับยิ่งหลักๆเข้ามาตัวหลักๆเข้ามาพระเอกนางเอกอยู่เนี่ยจนผมต้องมาคิดว่าเฮ้ยอีหยังวะถามคำว่าน้อยใจน้อยใจเรื่องอะไรอ่ะคือได้เล่นเป็นตำแหน่งนางเอกเอ็นเล่น MV ไอก็ให้เล่นแล้วก็แพนไว้พูดกันเสมอตั้งแต่น้องแช่โพสตั้งแต่เดือนที่แล้วจนเรียกมาปรับความเข้าใจปรับทัศนคติแล้วเพลงก็จะว่าสิออกให้เพลงก็เสียเงินค่าดนตรีเสียทำดนตรีแล้วเสียค่าเพลงก็โอนค่าเพลงไปแล้วนะครับความสูญเสียมันเกิดแล้วนะครับเบื้องหน้านี้ความสูญเสียก็เกิดแล้วนักร้องโบยูเราไม่ห่วงเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าถึงแม้ความสูญเสียมันจะเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วแต่ว่าห่วงภาพลักษณ์ของศิลปินเนี่ยฉันตัวลงตอนนี้อีหลาอันนี้ไอ้ด้วยความหวังดีเด้ไอ้ปกป้องตัวบ่ได้เด้เพราะมันบ่ถูกต้องแฟนคลับก็เห็นอยู่ไอ้ยุทธก็เว้าแล้วเว้าอีกผมก็เว้าแล้วเว้าอีกถามว่าวงไปทำอะไรผิดวงไปทำอะไรผิดบอสของน้องนี่อ้ายตัวนี่ไปเฮ็ดอีหยังผิด หรือผมต้องออกเพลงให้ทุกๆคนบ่ ทุกๆคนจังสิอยู่วงผมบ่ แล้วเปรียบถึงว่าวงหมอลำวงอื่นครับเพิ่นนี่มีเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังบ่ครับ แล้วถามมาว่า อย่างน้องก้อยนี่เนาะครับน้องก้อยนี่ก็ยังเป็นนางเอกอ้ายก็ห้ามล่ำตัวก็ให้เป็นนางลำเอกก็จะค่าตัวก็จ่ายปกติ น้องก้อยก็เป็นนางเอกบ่แม่นตัวเป็นนางเอกอยู่แล้วอ้ายเอาผู้อื่น มาทับตำแหน่งตัวมาเล่นแทนตัว แล้วตัวจังสิน้อยใจ แล้วเพลงก็บอกว่าคุยกันแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ว่าประกาศอ้ายประกาศทั้งเฟซแล้วผมก็ประกาศทั้งเฟซว่าปีนี้ผมจะไม่ปรับปรุงอะไรยังไง ผมจะไม่ปรับปรุงอะไรยังไง
นี่เธอมานั่งตรงนี้
ครับในส่วนที่การลงทุนบ่ว่ามันจะปิดฤดูกาลแล้ว แล้วก้อยไอเสียโชว์ให้อลังการบ่น้อยนาก็แล้วกัน
ต้องขึ้นลำที่นั่นแหละ
ไอจำโตจำคำบอกของไอ้ยังยึดถือคำบอกของไอ้คือก็ว่าไอ้ต้องเห็นในโตดังแม่นบ่ดังพี่นี่พี่นาให้กระดังพูดน่ะแล้วจนคิดว่าสันโตบ่สำบายใจอยู่ตรงนี้ เพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ายเพลงไอ้สิส่งตัวไปโกอินเตอร์คือ ให้โตไปเป็นศิลปินลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดวันไหนอยากมาวง เฮ็ดโชว์ให้ค่าตัวก็ได้คือเก่าแล้วไอ้สิออกรถตู้อันนี้พูดกันก่อนหน้านี้อีก สิออกรถตู้ให้ จะมีแดนเซอร์มีนักดนตรี backup แล้วก็รับงานตามผับตามบาร์ 20,000 30,000 40,000 50,000 แล้วก็รับเชิญให้
แล้วก็รับเชิญ
คิดเมื่อขนาดว่าไอ้เป็นห่วงโตซ้ำไหนไอ้อยากให้ตูได้ดีไอ้คิดน้ำโตมาไหนอีหลาจะตูบ่สำบายใจตรงนี้ไอ้ใส่ตูไปเป็นค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดไม่ได้ออกจากสาวน้อยอยู่ในแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม แล้วไอ้บัดนี้ ไอ้มาเป็นภาระของไอ้ต้องตามหานางเอกดิบัดนี้เพราะว่าศัตรูไอ้ให้ตัวไปเป็นตำแหน่งนี้หรือตัวไปเป็นค่ายอินดี้แล้ว แล้วตัวนี้มันดีมากๆเป็นทั้งนางเอกหมอลำเป็นทั้งค่ายเพลงแล้วตัวบ่ได้หนีไปใส่ยังเครื่องสาวน้อยวันไหนไม่มีรับเชิญมันบ่เหลือเดือนนึงมีหางานเงินแสนนี่ก็เห็นแล้ว คือไม่ต่ำนะ ตัวไปเป็นไอ้ใช่ตัวไปเป็นศิลปินอินดี้เรคคอร์ดหรือจะตัวว่าเป็นตัวก็เป็นนางเอกสาวน้อยแพงอยู่คือเก่าอยู่ประจำตรงนี้เหมือนเดิม ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ติดใจอะไร แต่ว่าด้วยเฮาอยากให้ส่งน้องขึ้นไปถึงกูอินเตอร์เนี่ย
วัดหลวงปู่บุญ
ให้เกียรตินะเอาวงตรงแล้วก็ทำงานนี่แทบสิบ่ค่อยได้บอกกันเพราะว่าคือให้เกียรติไหมให้เกียรติไม่อยากให้น้องต้องมาอะไรยังไง
ใช่ไหม
สบายๆทำงานสบายๆ ถามว่าไอ้คนที่ว่ารถไม่ดูแลน้องหรือไปแล้วเขาไม่สนใจบ่สนใจตรงไหนครับ ผมไม่สนใจน้องตรงไหน น้องก็ยังทำงานเป็นนางเอกหมอลำอยู่ในวง หรือแต่ละวันมันต้องมีอะไรให้ต้องคำว่าดูแลถึงขนาดไหนถึงจะคำว่าดูแลดีที่สุดพอน้องก็ยังเป็นนางเอกกับมาน้ำกันแต่ก็ทำงานโดยปกติผมกระจายค่าแรงปกติ บ่ได้เอาผู้อื่นมาเป็นนางเอกแทนไหม ไม่ดูแลตรงไหน แล้วส่วนเรื่องของการทำงานของเพลงขนาดวงอื่นแทบสิบ่ได้เฮ็ดเพลงซิงเกิลมีซิงเกิลในศิลปินเลยครับแต่วงเรามีศิลปินแต่ตอนนี้ นะครับกระแสของลูกสาวแล้วปฏิเสธไม่ได้ก็ลูกสาวผมแม่ <coughs> ผมจะสร้างผมจะดันลูกสาวผมในส่วนศิลปินคือศิลปินทำงานในวงต้องแยกแยะให้ออกอุ๋งอิงคือลูกสาวผมครับ ต้องแยกแยะให้ออกครับ ต้องแยกแยะให้ออกแม้ตอนนี้มืออื่นมือผมจะออกมือละเพ่งก็ได้ไหม อย่ามาคิดอย่างอื่นกับลูกสาวผมกับผมนี่คือหัวหน้าวง นี่คือลูกหัวหน้าวง คุณต้องแยกแยะ นะครับ ศิลปินหลายๆคนนั่นแหละในวงบ่แม่นบ่ประชุมเลยครับผมประชุมหลายเทื่อกับประชุม นะครับ ถามว่าน้อยใจหรืออะไรยังไงแบบไหน มีเรื่องน้อยใจเป็นเรื่องอะไรน้อยใจเรื่องอะไรไอ้ว่าอีหยังให้ <laughs> คือบ่ได้แทบสิบ่ได้เว้ากัน
เกมหนูจะ
แล้วอย่างที่ ยกตัวอย่างที่ว่าหัวหน้าไปโพสต์ผมไม่ได้โพสต์ได้เห็นว่าให้น้องเลยครับ แล้วบ่รู้ด้วยว่าน้องสิบ่มาขึ้นนั่นแล้วบ่รู้ด้วยว่าน้องเขาคิดอะไรยังไงไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาจะแบบว่า จะลงอ่ะ เพราะว่าเขาบ่ฮู้เพราะว่าเราโพสต์ character ผมเนี่ยเราโพสต์คือเตือนตักเตือนลูกทีมทุกๆคน นะครับถามว่าในวงมันก็มีไหมลูกน้องที่คิดต่างกับหัวหน้ามันอาจจะมีหรือเรื่องบางเรื่องที่หรือเกเรหรือนั่นเขาก็โพสต์นะครับ โพสต์เพื่อตักเตือนหรือปรามนี่คือเอกลักษณ์ของผมอยู่แล้ว นะครับ ในเฟซคนที่เป็นเพื่อนผมหรือผมเป็นคติเตือนใจอะไรต่างๆเป็น character ของผม ไม่ได้เจาะจงว่าใครและประเด็นไม่ได้มาให้น้องพร้อม นะครับ อย่างลูกทีมเพราะว่าเพื่อผมบอกว่าน้องสีโลกย่อย เพราะว่าคือพูดกันแล้วไงพูดกันแล้ว ปรับทัศนคติกันแล้ว ไอ้สิเฮ็ดช่วยตัวอลังการบ่น้อยนากันแล้วกันล่ะอีหล่ะ เพลงก็สิออกให้อยู่แล้วแล้วสันโตไปเป็นศิลปินรับเชิญสันโตบ่สบายใจนะถ้ามีอะไรไม่สบายใจไอ้จะรีบออกเพลงให้เนี่ยเพื่อสิให้เมษาจบเมษาเนี่ยจะออกเพลงให้แล้วก็รีบเพื่อจะปิดฤดูกาลจะได้รับงานตามผับตามบาร์ไปเลย แล้วเปิดวงมาเมื่อใดบ่มีงานผับบาร์ อีหล่าก็มาวงแล้วมีโชว์ทำโชว์ให้ด้วยค่าตัวก็ได้ด้วย โอ้โหจะเอาแบบไหนอีกอะ คิดน้ำบานั่นล่ะ